สวัสดีครับ วันนี้มา ให้ความรู้กันเนาะ วิชามอนจ้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง หลังจากที่ไม่รู้จะทำอะไรนะไม่รู้จะอัปเดตอะไรก็ เห็น หลายคนที่ ยังไม่ได้มาเข้าวงการเนาะเขาก็ถามว่า อืม ขนาดห้าใช้ได้กี่ครั้ง อ่ะเดี๋ยวผมแปะอันนี้เอาไว้ด้วยแล้วกัน ซึ่งถ้าเราถือขนาดห้าเนาะ มันก็จะเริ่มต้นที่ สองจุดห้า ประมาณนี้ เขาบอกใช้ได้แปดครั้งใช่ใช้ได้แปดครั้ง ตามที่ ตามที่เราลด หารสอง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  สี่ครั้งก็ได้แปดครั้งถูกไหม แต่ ในความเป็นจริงเนี่ย เอาตัวผมเป็นตัวอย่าง ซึ่งแน่นอน ไอการกำหนด ข้างบนมาเนี่ยโปรโตคอลของยาเนี่ย มันก็คือให้ใช้ สองจุดห้า เป็นเวลาหนึ่งเดือน ต่อไปห้าเป็นเวลาหนึ่งเดือน เจ็ดจุดห้า เป็นหนึ่งเดือน สิบ หนึ่งเดือน ทำไมมันเป็นแบบนี้ ก็เพราะนักวิทยาศาสตร์เขาคิดค้นออกมาแล้วแล้วเขารู้ว่า พอเมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่ง ร่างกายมันปรับ มันก็จะกลายเป็นดื้อ มันก็จะกลายเป็นนิ่ง นี่แหละเป็นเหตุผลว่าก็ต้องขยับจาก สองจุดห้า ไป ห้า ห้า ไป เจ็ดจุดห้า ตัวผมเองเนี่ย ผม ขึ้นตาชั่งทุกวัน แล้วก็จดสถิติ เราก็จะรู้ว่า วันไหนเรา เดินลงมาเท่าไหร่ ได้มากี่แต้ม พอมันค้างค้างหนึ่งค้างสองค้างสามวัน เราก็จะรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำคลิปมันตกไปแล้ว ก็คือ สองจุดห้าสอง สัปดาห์ ขยับไปห้าเลย สองสัปดาห์ ขยับไป เจ็ดจุดห้า เลยสองสัปดาห์ มาสิบ หนึ่งสัปดาห์ ก็เลยแบบ รู้ว่าเราเองเนี่ย ใช้สองสัปดาห์ก็จะค้างแล้ว อันนี้คือยกตัวอย่างเนาะ ก็จะให้ความรู้ประมาณนี้ นอกนั้นคุณก็ไปค้นหากันเองว่า บวกลบคูณหารว่ามันคือเท่าไหร่ยังไง ใช้ได้กี่สัปดาห์ กับปากกาขนาดไหน อันนี้คือ ความรู้และความเป็นจริงที่ ผมใช้มาเอง อย่างผมเนี่ยไม่เคยใช้โดสไหนเกินสองสัปดาห์เลย ข้อที่หนึ่งคือ อยากรู้ว่ามันจะเป็นไง ข้อที่สองคือมันค้างจริง ประมาณนี้ ใครมีคำถามก็ลองพิมพ์ไว้เดี๋ยวมาตอบในคอมเมนต์